เปิดข้อความ บุ๋ม ปนัดดา ทำงาน เจ็ด วันรวด เอาเวลาไหนให้ลูก ซุปตาร์ตัวแม่อย่างบุ๋ม ปนัดดา ของวงการบันเทิงที่มีงานจ่อคิว เจ็ด วันรวด ทั้งงานการแสดง งานอีเวนต์ งานพรีเซนเตอร์ งานพิธีกร จนไปถึงงานช่วยเหลือสังคม จะเอาเวลาตรงจุดไหนไปมอบให้กับน้องอันดามัน ลูกสาวสุดที่รัก ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ถือโอกาสดีใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมตอบข้อสงสัยดังกล่าวให้กระจ่างด้วยการเปิดแชทสนทนาระหว่างเธอและลูกสาว ในตอนที่เธอส่งข้อความไปบอกคิดถึง นอกจากนั้นแล้วบุ๋ม ปนัดดายังได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้ผ่านแคปชั่นว่า หลายคนถามว่าทำไมแม่บุ๋มตั้งใจขยันทำงาน มีเวลาให้ลูกบ้างไหม และนี่คือคำตอบกำลังใจแบบนี้ให้แม่ตลอด แต่ได้บอกกับตัวเองว่าสู้ๆ สู้ต่อไปแม่บุ๋ม ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมกดไลค์และแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม